เลขมันก็บ่เข้าไหมครับพอบ่เข้าแล้วก็คนก็ด่าคือเก่านะงวดนี้ก็บ่สนงวดนี้ก็กลับมาเว้าคือเก่าล่ะเฮาเลขเข้าเฮาก็ต้องคุยแน่ล่ะเนาะแต่ยามบ่เข้าเห็นมอนคุยบ่ได้อยู่เนี่ยนะครับ งวดแปดก็ถือด่าบ่แห้งอ่ะหกยังมาซ้ำเติมอีกอยู่ <laughs> แต่ที่จริงอ่ะคันเอาเลขเก้าสามเนี่ยมันก็จะได้ไปแล้วแต่ว่าก็มาเปลี่ยนเป็นหกสามเดือนเสือกเด้งบนล่างอีกนะครับเนาะอ่ะก็บ่เป็นหยังนะครับงวดนี้มื้อนี้มาก็จะเอาเลขธูปให้เลยนะครับเลขธูปเลขธูปบ่อันแต่งวดนี้ใครแน่แต่หกแปดหาไม่ได้แล้วนะครับหายากมาก อยู่ข้างนอกกันเหลือเมื่อกี้ใบผมก็สิไปเหมาอยู่เด้อใบบ่เอาผมจะเอาเลยนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยแผงอื่นอ่ะผมเอามาแล้วนะครับผมเอามาแล้ว เพราะว่ามัน หลายสำนักกับปล่อยคือกันหลายนะครับเนาะปล่อยคือกันหลาย งวดนี้ก็มั่นใจมันจะคล้ายๆศูนย์หลุด งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์เขาหลุดปั๊บ งวดต่อมาเขาเขาหลุดงวดหนึ่งท่านว่าเขาเด้งบนล่างเลยเก้าหนึ่งงวดนี้ก็น่าจะคือกันนะครับเนาะน่าจะคือกันก็ต้องบอกก่อนว่าเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันนะครับเนาะ ถ้าถ้าเห็นอาจารย์แอดมูไปของปลอมเด้ออย่าไปหาเสื้อนะครับเนาะผมบ่ได้ทักหาไผบ่ได้แจกเงินแล้วก็บ่ได้ขายเลขพร้อมนะครับอย่าไปเชื่อมันนะครับให้สันนิษฐานไปก่อนคันเห็นอาจารย์น็อตตี้ทักไปหาปลอมขึ้นเลยครับปลอมแม่นตัวจริงทักไปกันด่าแม่มันก่อนโหลดนะครับเนาะเออ แม่นบอนี่แอดมูไปหาทุกมือครับอย่าไปหาเสื้อมันซุ่มเนี่ยมันเก่งครับผมโพสต์อย่างนี้มันเม่นก่อนผมอีกนะครับมันเก่ง นะครับแล้วก็ใครอยากตีสติกเกอร์ข้างหน้าก็ลงทะเบียนติดฟรีนะครับเนาะเดี๋ยวให้ลูกน้องย่างติดให้เลยนะครับ เมื่อนี้ก็โอ้คนก็หลายอยู่นะครับเนาะขออนุญาตเก็บภาพกันเด้อนะครับ ปีนี้สามสิบย่างสามสิบเอ็ดครับ สวัสดีวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พี่น้องเพิ่น มานำหาคาเลขครับบัดนี้ อ่านะครับเนาะอ้าวซื้ออะไรก็ได้ขอให้จ่ายงวดที่แล้วก่อนเขาว่า เอาสู้กันครับพี่น้อง ปกติงวดส้นงวดมาหละถ้าเข้าสองงวดแล้วเขาไม่เส้นเหรอเนี่ย <laughs> เขาถามผมนะอาจารย์งวดนี้ซื้อหยังซื้อหยังก็ได้แต่ว่าให้จ่ายงวดสองงวดเมื่อกี้ก่อนนะครับไปหลายเลยได้เข้าแต่ว่าก็ดีขึ้นกันครับคันแปดเข่าหรือว่า มันก็อยู่ยาก แต่หกมันที่จริงคันผมเลือกสาม คือยังเหมือนลูกศิษย์สุรินทร์ผมตอนเพิ่นรุ่นเลขของผมผมก็เขียนในเพิ่นสามเนี่ยมาสุดท้ายผมก็มาเปลี่ยนเป็นหกนะครับคันเพิ่นเหรียญสามเพิ่นก็รวยแล้วนะครับก็ว่าเป็นอย่างมันผ่านมาแล้วงวดเมื่อกี้กับที่จริงเขียนไว้ก็มีสามหกห้าสามเก้าห้าด้วยสามโตพร้อมนะครับเนาะตอนก็เอาบ่ได้แต่งวดนี้ กะ คนก็ล่อหลายอยู่ผมว่างวดนี้ก็จะเหลือแค่คนที่ศรัทธาที่เล่นนะครับซุ่มที่ดาซุ่มที่บ่เชื่อนี่คือผมเคยบอกไว้แล้วว่าถ้าไอ้พวกคนที่ด่าที่ไม่เชื่อยังเล่นตามเราอยู่ก็อย่าออกให้มันงวดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเขาบ่ซื้อผมกราบไหว้เขาแล้วครับอย่าซื้อน้ำผมเด้อผู้ลางคนด่าอยู่แต่ก็ซื้อน้ำคือเก่านะครับคืออย่างผู้ลางคนไม่ชอบหน้ามึงเลยไอ้น็อตเชื่อว่าบักนั้นน้ำเหม็นทุกคลิปครับ ว่าสอบมันคือเบิ่งไงแหมผมก็ยังงงมันอยู่นะครับเนาะเมื่อกี้กะมีคนถามคือไล่ปั๊บอาจารย์ถ้างวดนี้บอกไม่ถูกจะเลิกให้ไหมนะครับผมต้องบอกอย่างเงี้ย เลขเราสิบหกงวดเราเข้าถึงสิบสามเราหลุดแค่สามงวดนะครับผมจีเศร้าบอกกับต่อเมื่อเออเข้างวดเดียวหลุดเป็นร้อยงวดจังเสียนะครับแต่เลขเรายังเข้ามากกว่าหลุดอยู่นะครับเราเข้ากับเพิ่งหลุดไปสามงวดนะครับจะให้ถึงทุกงวดเลยบอกนะครับถึงทุกงวดผมน่าจะถือยิ่งแล้วล่ะป่านนี้นะครับเนาะแต่ช่วงเมื่อกี้ก็มีคนเอาตุ๊กตาข้อขาดมาว่างอยู่นะครับอ่าเขาก็บ่ฮู้ว่าของไผนะครับเนาะแต่กะงวดนี้ก็ ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเนาะเลขก็มีเข้ามีหลุดไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเนาะกันออกกะดีซื้อเองคือว่าเราเอาเงินมาแจกขายหน้าแล้วก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าขายบ้านขายหน้าซื้อรถนะครับบ่มีไผโง่ปานนั้นเด้อนะครับเนาะเออ กะงวดนี้ หนึ่งมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีแปดครับ แปดอีกแล้วเนี่ยบัตรเนี่ยเออลองเบิ่งเนื้อแปดนี่นะครับว่ามาสิป๋ากันก็แปดละครับ คือถ้าเอาตามสูตรเลยเอาแบบไม่หลุดเลยถ้าเอาแบบไม่หลุดถ้าตัวเด่นบวกตัวรองนี่จะไม่หลุดเช่นผมให้แปดเนี่ยตัวเด่นมันก็จะคือเก้าเอ้ยตัวรองมันก็จะคือเก้านะครับแปดกับเก้ามันต้องมาตัวใดตัวหนึ่งแต่เขาเลือกแปดไปก่อนนะครับเช่นงวดที่แปดดังๆอ่ะตัวรองเราก็คือเก้าเหมือนเดิมนะครับเพราะเราจะบวกเพิ่มหนึ่งแต้ม นะครับมันก็หลุดอ่ามันกับบันนี้งวดศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวรองมันก็คือหนึ่งงวดอ่ะมันก็ออกเก้าห้าหนึ่งเนาะอืม งวดนี้ก็คือเด่นแปดรองเก้าแต่ว่าก็เลือกไปที่แปดนะครับมีแปดอะไรบ้างมีแปดสอง แปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหกนะครับแปดสองแปดเก้าสองเก้าแล้วก็แปดหกมีอยู่สี่คู่อย่าตัดออกนะครับเม็ดเดียวคือแปดสองสองแปดนะครับเราสามตัวมีแปดสองเก้าแล้วก็แปดสองหกนะครับเนาะแปดสองเก้าแล้วก็แปดสองหกนะครับส่วนตัวอาจารย์มักตัวใดอาจารย์ก็มักแปดหกหลายๆนะครับงวดนี้นะ แล้วก็ อ่ายายสีอายุเท่าไหร่ไอ้ผมฝันเห็นเรา หกแปดป่ะยาย เกิดก่อนยายเผยจะปีสองบ่ เอาแม่มูจักมันแม่เฒ่าจักปีบาท
ถามน้ากรุง
ไอ้กวง ยายสีอายุเท่าไหร่ หกเก้าบ่โอ้ฝันเห็นยายเลยเมื่อคืนนี่ อืม หกเก้าหกแปดซื้อคือเก่ามันสิซื้อเลขอะนะ ผมฝันหนึ่งสี่ครับอีกอย่างหนึ่งผมฝันว่าผมอ่ะเอามอไซค์คันเก่าผมไปซ่อมผมก็เลยขึ้นไปเบิงมอไซค์ผมมันจะเขียนอยู่ข้างรถว่าหกศูนย์แปดนะครับก็เลยเปิดใต้เบาะได้เงินอยู่แปดสิบบาท บาทนี้เลยเบิงเลขท้ายเลขท้ายก็จะมีหกเก้ามีหกแปดนะครับใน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 เงินใบเศร้าน่ะนะครับเนาะอ่า แต่เลขทะเบียนรถผมจำล่างๆกันอาจจะแปดหนึ่งอ่ะเลขทะเบียนมาในงวดนี้นะครับส่วนเลขธูป วันนี้ เลขธูปเขาเขียนให้เอาวะ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเลขธูปเดี๋ยวจะเขียนให้
เขียนไว้แล้ว อยู่กระดาษ
เออเลขธูปเดี๋ยวเขาไปเอามองซุ่มดอกไม้ก็ได้เนาะครับเนาะผมบ่คันอยากออกต่อซื้อครับเพราะว่ามันมันจะอั้นคนก็สิได้อีกว่าปล่อยไว้อั้นให้เฮาเลยล่ะได้ไปนะครับเพราะว่าเฮากับมาสำนักแล้วนะครับ หืจดมาแม่ เลขว่าแปดสอง แปดเก้า สองเก้า อ่าแล้วก็แปดหกนั่นแหละแม่เออหกเก้าแถมไปโหลดห้ามันออกหกเก้าฝันเห็นย้ายเนาะ สามตัวมีแปดสองเก้า แล้วก็แปดสองหก แม่นี่คือชุดเน้นเท่าที่ว่าไปซี่คู่นี่คือตัวเน้นนะครับ ส่วนผู้ใดจะมักแปดสามมักแปดห้าก็สามารถซื้อได้เพราะว่า แปดสามแปดห้านี่คือมันก็งามอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้เอาลงมันสิหลายตัวนะครับ อ๋อมีเหมือนเลยบ่รักแปดนะครับ คือที่ว่าเหมือนหลายซ้ำแปดงวดนั่นหรอกเนาะ เอาผู้ผู้ผู้ใดถือถือเกตเก้าน้ำแน่ครับตอนมกรา โอ้ยกเหลือเครื่องหนึงก็ได้เขาออกขึ้นไปแล้วถือแต่สิบเก้าคุณบ่ อ๋อได้แต่ท่านว่ามันต้นนี่ครับ ถือสามตัวหรือสองตัวแม่ถือสองตัวดิ โอ้งวดนั่นก็อันดิงวดนี้มันยังอันบ่เดี๋ยวนี้ ยังเสียอันอยู่บ่เจ้ามือนะครับปล่อยจ่อยมาสองงวดแล้วนะครับแต่งวดนี้ผมเหมือนซื้อได้เต็มนะครับ <laughs> ซื้อแล้วเรียบร้อยเออขอน้ำดวงมูนะครับงวดนี้กันถือกับหลายล้านนะบอกไปก่อนลอตเตอรี่กับพยายามเหมาเดี๋ยวออกไปข้างหน้าที่เอาหมดเลยครับหกแปดกันไทยบ่เอานะครับเนาะเออ ออกมา มาแห้ง บ่แม่นหยังดอกอันไปสองงวดแล้วกับน้ำขึ้นนะ <laughs> ถามว่าหมดเยอะไหมหลายขึ้นกันครับอาจารย์กันเลย <laughs> เออ จนไม่อยากไปย่างไซหุ่นละนะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวเลขธูปเดี๋ยวจะเขียนไว้ตรงนั้นเราค่อยไปถ่ายรูปเอานะครับวันนี้ก็จะยังไม่ยกมือเพราะว่าเพิ่งจะยี่สิบสี่แต่งวดนี้หวยจะออกไปเพราะว่ามันมียี่สิบเก้าวัน นะครับหลายคนถามว่าแปดสอง แปดเก้า สองเก้ามาจากไหนสองเก้ามาจากเดือนนี้มันมียี่สิบเก้าวัน นะครับผมก็เรียกสองเก้ามาอ่า นะครับแล้วก็แปดสองเนี่ยผมก็ซื้อมือบ้านนี่เนาะลอตเตอรี่ผมเลยเอาแปดสองหายากผมก็เลยเอาแปดแปดเลยหารเป็นแปดสองตัวเนาะนะครับแต่ว่าสามตัวสถิติเวลาเราเล่นเนี่ย เขาต้องซื้อเลขหามนะครับพอมันเป็นสัญจรสัญจรสงขลา เช่นแปดสองเก้าอาจจะเป็นแปดแปดเก้า แปดแปดหกก็ได้มันจะซื้อง่ายนะครับเหมือนงวดเก้าเจ็ดเก้าที่เราถือสามตัวกันนะครับเนาะอ่า มันก็จะเป็นเลขหามแล้วก็เราตอนเลขหามครั้งไอสัญจรครั้งล่าสุดนี่อยู่โคราชหนึ่งธันวาเราให้เก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดในงวดนั้นบนรางนะครับสัญจรเราสู้ได้อยู่นะครับแล้วก็งวดนี้ก็สู้ได้ครับงวดนี้ต้องมาแล้วนะครับบ่มาเลยครับปิดประตูสำนักเลยเด้ต้องมาแล้วครับจังไหนกับมาครับงวดนี้นะครับมั่นใจว่าสมควรอยู่นะครับเนาะ ถ้าเบิ้งรถแปดกับเก้านี่ต้องมีตัวหนึ่งตาผมคิดว่าให้มาน้ำกันเลยนะครับให้มาน้ำกันและล่างเนี่ยผมขอเป็นแปดหกซะนะ แปดหกล่างเฮ้แลนออมแก้ผ่าแลนออมสำนักรถนะครับเนาะไม่จะไม่ได้แก้ไอ้รีบหรอ เออนะครับเนาะ บ่ค่อยได้นอนครับช่วงนี้เพราะว่าเปิดเฟซขึ้นนี้ตะพุญญาบ้านฟินแลนด์ <laughs> นำข่าวคือกันเด้ เอามีมีไผถามอย่างอีกว่ากติผ้าไหวปูเลยครับตอนนี้ เอาเอาเดี๋ยวจะผ้าไหวปูแต่ว่าคนกระไรเก็บผ้าอีก <laughs> เอามาที่ทำทาง อันนี้วันเสาร์ที่สี่นะครับ อ่ะ ผมกับเลี้ยวเบิ่งแต่ละคนกะมีแต่คุณหน้าคุณตาครับนะครับ หารอบแล้วที่เนี่ย นะครับเฮากะขึ้นเขาไปแน่เนาะแม่เนาะช่วงนึงแม่เราถือทุกมือไหลจนสิเป็นปอบนะครับ ไอ้ยามไหนเราหลุดเลย ไอ้ซีแล้วอะไรตั้งแต่ซีศูนย์ให้เรามาเหมือนขึ้นหลังๆนี่แหละครับเนี่ย แต่ว่ากะหัวก็ขึ้นไปหน่อยๆนะแม่เนาะ ถือเสยป่ะอ๋อแปลว่าของแท้อยู่ท่าน อ๋อมาเอาธูปไปจุดป่ะโอ้ในในของน้ำทำ ครับเลขเมื่อกี้ก็ออกอายุพ่อนะครับเนาะสี่สามอ่ะเดี๋ยวจะพาไหวปูเนาะไม่มีใครทำยังหรอเนาะนะครับเนาะ
ร้อนเลย เล่นน้ำบ่
อ่ะเดี๋ยวพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจตั้งนะโมพร้อมกันสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะก้าวตามอาจารย์กายะ วาจาจิตตัง อหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจา จิตตังอหังวันทา อนันตนคราช พระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิ กายะ วาจาจิตตังอหังวันทา อนันตนคราชพระนางอุสาวดี วิสุทธิเทวา ปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวา ปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง บอกซื้อน้ำสกุลบ้านเลขที่ขอพร สีดากับไปลบอ่ารูปอาจารย์ออกซะเนาะเพราะว่านี่แหละ มันก็แปลกถ้าช่วงนั้นเลขเขาบหลุดเลยนะครับแปดเก้างวดบ่ติดเราก็ย่องอยู่เพราะเลขหลุดก็เป็นจังซี่แหละนะครับแต่ว่านี่แหละกูก็จะให้เฮาอยู่คือจังเฮาเห็นหน้านี่แต่ละคนน่ะคุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่าเขายังมีความเชื่อมั่นในเราอยู่นะครับผมก็ขอให้ปู่เมตตาคนจังซี่ล่ะคนที่เข้ามาแค่กระแสบ่ได้ศรัทธาน่ะอย่าให้มันถึกซะนะครับให้แต่เฮาล่ะถึกนะครับจังไดเฮาก็เล่นกันอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะนะครับเฮาซื้อเองก็ยังบ่ใกล้ดอกเว้ยเนาะอันนี้ก็เลขเฮาสิบหกงวดมันเข้าถึงสิบสามมันหลุดแค่สามหนึ่งนะครับหลายคนมาอ่าเลิกให้ได้แล้วนะครับอาจจะเศร้าให้คือว่าสมมุติว่าสิบหกงวดนี่หลุดสิบห้างวดนี่เข้าแค่งวดเดียวเนี่ยเศร้าแน่นอนนะครับเนาะแต่นี่มันก็สถิติก็ยังดีอยู่นะครับงวดเมื่อกี้ก็แค่เลือกปีเดียวงวดนี้ก็เห็นหลายคนถามแปดกับหกอยู่ใส่เดี๋ยวก็เห็นนะครับอยู่หนึ่งมีหน้าน่ะนะครับเนาะว่าแปดหกกับแปดเก้าแปดสองนะครับส่วนสองเก้าผมแถมมาซื่อๆนะครับส่วนมือนี้มาแล้วก็จะตอบแทนโดยการให้เลขธูปเขาก็สามารถเอาไปซื้อลอตเตอรี่เลยเพราะว่าเลขธูปเรายังไม่หลุดครับงวดนี้เราจะยังไม่ปล่อย นะ อันเขาว่าสามสิบกุมภาผมจะแจกเงินล้านหนึ่งเด้อ มันบ่มีแม่สามสิบกุมภา อ่ะเดี๋ยวจะเบิกเนตรนะครับในระหว่างที่อาจารย์สวดอัญเชิญเทวดาก็รับตาขอพรไปเรื่อยๆนะครับเนาะผู้ลังคนเนี่ยบ่คันได้มีดวงน้ำบ้านน้ำเมืองเขาคือว่าล่ะครับบ้านเมืองเขาถือกับมีเจ้าของคันถืออยู่งวดใดบ่เขานะกูซื้อทุกโตเนี่ยเนาะ งวดเขาเก้าเจ็ดเก้าสิบเจ็ดมกรานี่บ่ซื้อนะแต่งวดเมื่อกี้ก็แปดนะกูอัดเอาอัดเอาไปกราบบนล่างหมดแล้วนะครับเออคือ บัดนี้นี่อ่ะเดี๋ยวจะราคาเขาเคยเบิ่งแต่ในไลฟ์สดเอาโทรศัพท์จี้หัวเจ้าของเนาะจนผัวถามหมดละจี้เฮ็ดอีหยังอ่ะนะครับอ่ะพนมมือขึ้นตั้งจิตตั้งใจเด้อ ปริตวานะเมตังสเมตาภทันตาอวิกิตจิตตาปริตังคณตุสักเคกาเมจะรูเปกิริสิขะระตเตจันตะริเควิมาเนอีเประเทจกาเมตรุวนะคาเนเคหะวัตุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชระทระวิสเมยัคขะกันธรรมนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตาธัมมสวนกาโรยมทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอให้จะได้สมบูรณ์โพธิปัสสะโตโหตุ นะมะ
นะ
เอาเดี๋ยวเขายืนขึ้นนะครับข้อหัวแล้วเขาก็จะยางมาตั้งแถวสองแถวไทยรูปเด้อผู้ใดว่าเปล่านะครับเนาะ คนหลายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมหาแม่แล้วแป๊บหนึ่งนะ สาธุครับแม่แม่จักปีแล้ว โอ้เก้าห้า อ๋อ แม่แล้วเก้าสิบห้าปีแล้วพี่น้องไหนๆเรายังแข็งแรงอยู่เลยถือเลขลูกแลนนะแม่เด้อ เด้อมาคุณมาสิเอาแม่เอาขึ้นเอาเอา แม่เด้อลูกเราเด้อ มามา มาดูอยู่ต้นนี้
มาคือเก่านะบ่ถิ่มจักเที่ยไม่
ใครจะถ่ายรูปจังวนมาถ่ายนะครับเด้อ มาผู้ใดอยากติดสติ๊กเกอร์นะครับลงทะเบียนอยู่หน้าสำนักเด้อบอกเขาว่าโอ้นี่เลขนี่นี่เหมือนนะมาถูกไหม มามา อ๋อได้ครับแม่ ขอบคุณมากครับ
สามแล้วนะคะไม่หลงแล้วค่ะ
มามา โอ้ไม่เข้าป่าแล้วเนาะรอบนี้
เข้าป่าแล้ว
เราต้องตั้งอำเภอนามนก่อน โอ้สาธุได้อยู่เนาะโอ้ได้ครับเซลฟี่มาเลยครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวนะครับ นี่แม่ได้หรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ
โอเค ครั้งที่สามแล้ว ศรัทธาจริงมาสามครั้งแล้ว
เอาสีได้อยู่หรอกครับเพราะว่า เลขบ่เข้ากันยังมาอยู่นะครับ ขอบคุณมากครับผู้ใดอยากเห็นประวัติอาจารย์ไปเบิ่งในตามรอยนาคา อี พี สิบสามนะครับในช่อง YouTube เด้อ เป็นยังเกี่ยวเขารับจ้างอยู่คือได้มาสร้างสำนักหมดไปยี่สิบสองล้านเด้อสำนักเฮาเด้อ นะครับเนาะ นะครับ สำนักเราหมดประมาณยี่สิบสองล้านนะครับเด้อ สาธุเข่าอยู่เนาะตรงเลขพี่เลย ซื้อหลายนั่น สาธุครับ
เอาแต่ละลูกสาวเขา ไปว่า ถ่ายรูปแล้ว
<laughs> ขอบคุณนะครับเก็บภาพให้
อยู่โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขึ้นมาเราแล้ว
โอ้ โอ้โอ้ยอยู่ในร่างเลยเหรอครับ ก็ได้กินข้าวพอดีเลยครับเนี่ย ได้ครับแม่
โอ้ฝรั่งเศส ขอบคุณครับขอบคุณมาก
ถ่ายรูปกันครับคันถ่ายบ่ทันเฮาจังวนวนมาถ่ายที่หลังก็ได้นะครับ แม่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวพ่ออาจารย์เปิดแล้วก็จังถ่ายรูปก็ได้ครับแม่ แม่นครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่
ได้บ่ครับ ถ่ายบ่ได้จังวนมาใหม่ก็ได้ครับแม่เราบ่ได้
ผู้ให้เฮาอยู่ดอก เรียกเฮาบ่เข้ากันยังพากันมาอยู่
ฮัลโหลครับอะไรนะครับ
เออ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
ภาพให้นะครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับเก็บภาพให้หน่อย
นี่ละ เอาแค่ตัวเอง เอาเจ้าจะต้องไปอยู่กับพี่ โอ้ยคนอยากมีเดียวเขาคนขึ้นอยู่นะคนให้
โอ้อยากได้เดียวนะลูก
จ้า
กอดเอวลูกนี่ กอดเอวไม่ว่าอยากกอดเอออยากกอดว่าสั่นมา
ไฟฝันไฟฝันไฟฝันเอา ที่ทุ่มขาทุ่มขากับบ้านนอนเนาะ
ขอบคุณครับเบิ้งลูกมือที่แม่
ไปบอกทุกมือ
เจอเห็นหัวดาว
โอ้ย แม่
ใครถ่ายรูปไม่ทันก็มาตั้งแถวถ่ายรูปใหม่ได้นะครับเนาะจะได้
แต่ละข้ามผมไปหาเนี่ย
บ่ได้ไปโอ้มือนั้นมือนั้นไป
ไปเจอไทยเลยค่ะ
เห็นเยอะยาแล้ว ยาตัวยาตัว
หนีบ่รอดหนีบ่รอด
กาชาติไม่ได้ไปเลยครับ
ขอให้โชคดีนะครับพี่ขอให้โชคดี
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามาบอกแล้วคุณนี่เขา เออเดี๋ยวเดี๋ยวท่านกลับไง
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวรออาจารย์มา
ถามคนหนึ่งในนี้จังมา
แมนแมนแมนว่ากลับไง
ครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ มามาเนี่ยครับมือเลขออกเพื่อนกับโยน้ำกันเนี่ยมามา วันนี้ต้องเอาคืนแล้วเนี่ย ใช่วันนี้ ได้ เข้าแม่วันนี้
จ้าจ้า
อ่ะทีนี้ตั้งแถวเด้อ ขอบคุณครับเทคาเบิร์เด้อ อะไรครับ เอาดู อ่ะเดี๋ยวให้กลุ่มจัดแถวให้เด้อ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับแม่เทคาเบิร์เด้อ โอ้ โอ้เลยได้มาอีก
แม่นค่ะข้างวังหันละข้าง
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับนะครับท่านใดอยากติดสติกเกอร์นะครับด้านหน้าสำนักลงทะเบียนติดฟรีนะครับเนาะ จะได้แคล้วคลาดนะครับเด้อ ขอบคุณครับแม่ขอบคุณครับ ได้เงินล้านนะ
เข้าฝัน เดี๋ยวเรารอจะให้นี่ก็ได้ เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไอ้คนไทยไม่มันจะสวยครับมันจะได้ภาพแบบนะครับได้ภาพปูนะครับ
ถ่ายรูปเดี๋ยวพ่อจะซื้อของเล่นให้ พ่อซื้อของเล่นให้ มาแปลก มาแปลกเหรอ
ถ่ายรูป
มองกล้องนะครับ หนึ่งสอง ครับเรียบร้อยครับ
เริ่มค้างเลย ไม่เป็นไรทุกท่านแล้ว
มาแถวได้แม่ แม่กล้องแม่ล่ะทำไม
อ่ะตอนนี้นี่เป็นแถวนะครับเด้อ
ตั้งกล้องไว้เลยนะครับเออเช็คกล้องนะผมทำงานพอ
ขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณหลายๆครับแม่ สาธุเด้อเด็กๆน้ำกันอ่ะวันนี้นี่เขาสลับใส่หัวเด้อสองแถวนี่เด้อครับเด้อ นะครับเนาะ ครับแม่ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณครับ ถึงเลขน้ำกันเนาะวันนี้ ครับแม่
มาครับมาแล้ว หนึ่งสอง หนึ่งสอง ครับเรียบร้อยครับ
มาด้วยกันเข้ามาก่อนนะครับค่อยแยก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้แววเสือมาบอกครับปู เออไปเนื้อล่างมาเด้อ หกแบบรับมากันเยี่ยมอยู่แล้ว
ไอ้เด็กๆไอ้แง่น้ำกันเด้อ ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากครับไอ้ฟังนี่น้ำแม่แม่เปิดขาโดด รับกันนะครับเด้อ ขอบคุณมากครับแม่ขอบคุณมากครับ สลับกันก็ได้กับซ้ายขวาเด้อ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ
ก็เยอะกว่าหนูเซง สาธุค่ะก็เห็นน้องเออแมนก็แจง เลยให้ ที่ไหนพี่ กาฬสินธุ์นี่แหละ มาสาม
นะครับพี่ขอบคุณครับ ใช่ครับอยู่ในถ้ำกับพ่อได้เลยนะครับกับปู่ใหญ่ได้เลยเข้า